สวัสดีครับพี่นีตอนนับเ้าก็ส่งในการป่ขขาวปรจสวันที่13สาิงหาคาม25 6 7น้าอหบะครับขอแรกไปดูกันที่ราคาทองคำนะครับก็ปิดพุด่งขึ้นกว่าหนึ่งเปเ็นระได้รับสูงสุดนับตั้งแต่วันที่สองสิงหาคามนะครับโดยได้รับปัจจัยหนุนนะครับจากแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับห้ามการสถานการณ์ความตึงเครียดด้านภูมิศาสตร์นะครับซึ่งรวมถึงความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่กําลังขยายตัวกว้างมากขึ้นนะครับโดยอิหร่านนะครับประกาศว่า จะล้างแค้นให้กับอิสราเอลครับหลังจากเกิดเหตุรอบสังหารนายอิสมาอิลฮานเยนครับผู้นําฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสในกรุงเตหะรานเมืองหลวงของอิหร่านเมื่อวันที่3ามสิเบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับส่วนการสู้รบระหว่างอาเซียกับยูเครนก็ตึงเครียดขึ้นนะครับโดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับกองกําลังของยูเครนได้ฝ่าแนวชายแดนของรัสเซียนะครับแล้วก็บุกคุกเข้าไปในพื้นที่บางส่วนของภูมิภาคเคิร์ดทางตะวันตกของรัสเซีย ซึ่งแม้ว่ารัเสเซียสามารถจรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคเคิร์ดได้นะครับแต่ยูเครนยังคงควบคุมดินแดนของรัเสเซียได้บางส่วนอยู่นะครับพอทําให้ราคาทองคำนะก็พุ่งขึ้นนะท่านมาก็ไปดูที่ราคาดิบหรือที่ใหญ่กนะก็ปิดพุ่งขึ้นกว่าสี่เปอร์เซ็นวันนี้นะครับแล้วก็เป็นการปิดในแดนบวกติดต่อกันเป็นวันที่ห้าแล้วโดยได้รับแรงหนุนจากการที่คาดการว่าสถานการณ์ความตึงเครียดนะครับในตะวันออกกลาง จะลุกลามเป็นวงกว้างมากขึ้นกระทรวงเราโองสหรัฐนะครับออกการวาสนาจะส่งเรือดำน,น้ำติดขีปนาวุธนำวิถีและกองเรือเครื่องบินโจมตี F 3 5สา้าสี่นะครับไปยังตะว,วันออกกลางเพื่อปกป้องอิสราเอลเนื่องจากมีความเป็นไปได้นะครับที่อิสราเอลจะถูกโจมตีโดยอิหร่านและบรรดาพันธมิตรของอิหร่านหากอิหร่านโจมตีอิสราเอลจริงนะครับก็อาจจะทําให้สหรัฐตัดสินใจใช้มาตรการควองบาตรการส่องอน้ํามันของอิหร่าน ซึ่งจะส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันราวๆหนึ่งห้าล้านบาทเเรลต่อวันนะครับท่านมาไปดูกันที่ดัชนีดาวโจนส์นะรดัชนีดาวโจนส์ปิดลบวันนี้ท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวนขณะที่นักทุนนะครับก็จับตาการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจหลายรายการของอส,รสหรัฐในสัปดาห์นี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งดัชนี CPI นะครับซึ่งรวมหมวดอาหารและพลังงานจะเพิ่มขึ้น0.2ครัในเดือนกรกฎาคมเมื่อเทียบก,กับรายเดือนนะครับแต่จะปรับ ทรงตัวอจับทรงตัวนะครับที่สามเปอร์เซ็นตะเมื่อเทียบเป็นรายปีเพื่อหาสัญญาณนะครับบ่งชี้ทิศทางนโยบายทางการเงินเฟดนะครับข้อมูลล่าสุดจากเฟดวอชทูลนะของซ m e g r ม u ีเนี่ยบ่งชี้ว่าขณะนี้นะครับนักลงทุนเนี่ยให้น้ำหนักเท่ากันนะครับต่อการคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยจะปรับลดอัตาราดอกเบีย้ยที่0ู5จุดสองห้าเปรเซ็นหรือ0.5%จุดห้าเปอร์เซ็ต ในการประชุมเดือนกันยายนนะครับและคาดว่าภายในสิ้นปีนี้นะเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยรวมทั้งชิดหนึ่งเปอร์เซ็นตะ์ครับส่วนขาน่าวด้านตลางวันนี้นะครับช่วงเดือนทุกครึ่งจะมีประกาศดัชนี PPI นะครับก็คาดการณ์ว่าจะออกมาเท่ากับครั้งก่อนที่0.2เปอร์เซ็นต์นะครับใครที่เส่นในช่วงเวลาดังกล่าวก,ก็ขอให้มาระวังความผันผวนไปด้วยนะครับถัดมาไปดูกันที่ ตัวการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับอัน,นแรกก็ไปดูกันที่ราคาทองคำกันนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ราคาขึ้นมาทดสอบนแนวต้านบนสุดเลยนะครับที่กรอบราคา2,474จนถึง2,483ซึ่งกรอบตรงนี้นะครับก็เป็นแนวต้านสุดท้ายแล้วนะครับถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยสามารถผ่านไปได้นะครับมีโอกาสที่จะแตะระดับ2,500ได้นะครับ ตอนนี้ราคายังไม่ผ่านนะครับว่าอาจจะใช้เวลาคืนนี้หรือไม่ก็คืนพรุ่งนี้นะครับเพื่อดูตัวเลข c ีบิตไปก่อนครับในทางเชิงเทคนิคแล้วอาจจะมองว่าราคาอาจจะลงมาเทสบริเวณสองพันสี่ร้อยสี่สิบกจนถึงประมาณสองพันสี่ร้อยสามสิบแปดนะครับเป็นแนวดีมารโซนก่อนหน้านี้ที่ราคาเคยได้ทำเอาไว้นะครับก็รอให้ราคาลงมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเข้าซื้อจะปลอดภัยกว่า แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีแรงซื้อเข้ามานะครับมีเป็นแบบแท่งแดงเต็มๆนะครับก็าอาจจะทําให้ราคาล่วงไปยังแนวรับถัดไปที่บริเวณ2,425จนถึง2,415โดยประมาณนะครับก็จะเป็นกรอบในการเข้าซื้อฝั่งปลายนะครับสองกรอบราคานี้เป็นแนวที่ใกล้ที่สุดนะครับส่วนราคาน้ำมัน WTI นะครับโอเคก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคาก็ขึ้นไปทดสอบใกล้ๆกับแนวต้านที่บริเวณ78.91แล้วนะแต่ว่าราคาเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นะครับแล้วก็อาจจะลงมาบริเวณแถวๆนีนะ้ก็คือเป็นโซนดีมานะช่วงราคา76.7จนถึง75.9นะครับก็เป็นโซนที่น่าสนใจถ้าเกิดว่าราคาลงมาแล้วนะครับมีแรงซื้อกลับขึ้นมานะเป็นแท่งเทียนกลับตัว ก็สามารถที่จะเข้าเทรดฝั่งปลายได้ส่วนแนวรับถัดมานะครับเี๋ยวเอาไว้ว่าถ้าเกิดแนวรับนี้เนีไม่สามารถที่จะรับราคาเอาไว้ได้ก็จะอยู่ที่74.42จนถึง73.74นะครับก็เป็นแนวรับถัดมาส่วนราชนีดาวโจนนะครับก็ตอนนี้ยังไม่ผ่านซัพพายเหมือนเดิมนะครับที่แนวต้าน39,617นนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเนี่ยสามารถเบรกแนวต้านนี้ขึ้นไปได้ จะขึ้นไปบริเวณสาม1มืนเก้าันดร้อยสิบหกจนถึงสาม3 7ืนเก้าันเก้าร้ยสามสิบเจ็ดครับเป็นแนวต้านถัดไปแล้วถ้าเกิดว่าแนวนี้นะครับไม่สามารถต้านราคาเอาไว้ได้ก็จะขึ้นไปบริเวณประมาณสี่หมื่นหนึ่งสี่มืนหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับจนถึงประมาณสี่6มืนสามร้อยหกสิบหกนะครับก็เป็นกรอบสองแนวต้านนะครับส่วนแนวรับเราจะให้เป็นโซนที่เขาพุ่งขึ้นมานะครับก็คือ ช่วงบริเวณ38,830ยจนถึงราวๆ38,592นะครับโอเคครับสำหรับรายการสรุปข,ข่าววันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ